สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Thai Fight Sport 私はポンですขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้นี้เผอิญผีญี่ปุ่นมันเข้าสิง แต่ว่าแล้วเวลาพูดถึงกีฬาการต่อสู้ ประเทศแรกที่เรามักจะนึกถึงคือ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศนี้มีวัฒนธรรมกีฬาการต่อสู้ที่ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาซูโม่หรือคาราเต้ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องราวของยูโด ยูโดถูกพัฒนาโดยคาโนะจิโกโร่ในปีคริสตศักราช 1882 ในการสร้างระบบการต่อสู้นี้ เขาได้ใช้หลักการเซริโอคุเซนโยหรือใช้ความพยายามให้น้อยสุด แต่ทำให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด จิโกโร่เชื่อว่าหลักการนี้สามารถช่วยให้คนที่ตัวเล็กเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าได้ สุดท้ายเขาก็ได้สร้างระบบการต่อสู้ที่มีชื่อว่ายูโด โดยที่จูแปลว่าอ่อนโยน และโดแปลว่าเส้นทาง ซึ่งพอเราเอามารวมกัน ก็จะได้คำว่าเส้นทางที่อ่อนโยน ในกีฬายูโดจะมีทั้งหมด 3 เทคนิค เทคนิคที่ 1 มีชื่อว่านาเกะวาซะซึ่งเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการทุ่มคู่ต่อสู้ ในนาเกะวาซะจะมีทั้งหมด 12 ท่าพื้นฐาน และจะมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คุซุชิ คือการทำลายความสมดุลของคู่ต่อสู้ ขั้นตอนที่ 2 ซุคุริ คือการทำท่ากำลังจะทุ่มคู่ต่อสู้ ขั้นตอนที่ 3 กาเกะ คือชื่อที่เรียกการที่ทุ่มคู่ต่อสู้เรียบร้อยไปแล้ว เทคนิคที่ 2 มีชื่อว่าคาตาเมะวาซะซึ่งเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับการกอดรัดหรือล็อกข้อของคู่ต่อสู้ เทคนิคนี้จะแบ่งเป็น 3 ประเภท นั่นก็คือ 1. โอไซโคมิวาซะคือการกดล็อกคู่ต่อสู้บนพื้น 2. ชิเมะวาซะคือการรัดคอให้หายใจไม่ออก 3. คันเซสึวาซะคือการล็อกข้อ เทคนิคที่ 3 มีชื่อว่าอาเตมิวาซะซึ่งเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับการชกต่อยหรือทุบตียูโดได้เป็นกีฬาสาธิตที่โอลิมปิกเกมส์ 1932 ณ กรุงลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แต่มันได้มาเป็นกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่โอลิมปิกเกมส์ 1964 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ยูโดก็กลายเป็นกีฬาที่แข่งเป็นประจำที่โอลิมปิกเกมส์ และนอกจากนี้ World Judo Championships ก็เป็นการแข่งขันยูโดนานาชาติระดับสูงสุด โดยที่มีการแข่งขันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1956 การให้คะแนนในยูโดนั้นจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 อิปปอน อิปปอนนั้นเท่ากับ 1 คะแนน และถ้าฝ่ายใดได้อิปปอนก็จะเป็นผู้ชนะ การที่จะได้อิปปอนเกิดจากการทุ่มคู่ต่อสู้ที่มาจากการควบคุมกำลังที่ดี หรือไม่ก็จับคู่ต่อสู้กดกับพื้นให้นานถึง 20 วินาที นอกจากนี้การทำให้คู่ต่อสู้จำนนโดยการรัดคอหรือล็อกข้อสามารถทำให้นักกีฬายูโดได้รับอิปปอนอีกด้วย วิธีที่ 2 วาซาอาริวาซาอารินั้นเท่ากับครึ่งคะแนน ฝ่ายใดที่ได้วาซาอาริ2ครั้งจะชนะการแข่งขัน การที่จะได้วาซาอาริจะต้องจับคู่ต่อสู้ทุ่มแบบไม่ต้องมีเทคนิค หรือจับกดกับพื้นนานระหว่าง 10-19 วินาที นักกีฬายูโดทุกคนจะต้องสวมชุดที่มีชื่อว่ายูโดจิหรือกิปัจจุบันการแข่งขันระดับนานาชาติจะมีแบ่งพิกัดน้ำหนักถึง 6 พิกัด ซึ่งรุ่นพิกัดชายและหญิงจะแตกต่างกันออกไป เหมือนกับกีฬาการต่อสู้ทั่วไปยูโดมีการแบ่งระดับความสามารถโดยการใช้สีของสายคาดเอว ตั้งแต่สายขาว สายเขียว สายฟ้า สายน้ำตาล สายดำ และสายแดง นักยูโดที่ยังไม่ได้สายดำจะเรียกว่าเป็นนักยูโดระดับ Q ส่วนใหญ่พวกนี้มักจะเป็นนักเรียน ส่วนนักยูโดที่เป็นสายดำขึ้นไป จะเรียกว่าเป็นระดับตัน ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำหรืออาจารย์ ยูโดเป็นกีฬาที่มีอิทธิพลต่อกีฬาการต่อสู้ชนิดอื่นอีกด้วย เช่นซัมโบของประเทศรัสเซีย และ Brazilian Jiu-Jitsu ของประเทศบราซิล ปัจจุบันยูโดเป็นกีฬาพื้นฐานที่สำคัญในการต่อสู้ผสมผสานหรือ MMA เพราะการรวมของท่าจับทุ่มกับท่าล็อกข้อ มีนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสานหลายคนที่ได้ฝึกกีฬายูโดก่อนที่จะขึ้นสังเวียนกรงแปดเหลี่ยม มีแชมป์ UFC รุ่น Lightweight ฮาบิบ นอร์มาโกเมดอฟ แชมป์ยูโดประเทศรัสเซีย และตำนาน MMA เฟโดร์ เอมิเลียเนโก และอดีตแชมป์ UFC หญิงรุ่นแบนตัมเวท รอนดา ราวซี เอาเป็นว่าถ้าไม่มียูโดกีฬาต่อสู้แบบผสมผสานก็คงไม่มีการแสดงให้เห็นถึงฝีมือ แบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ ส่วนครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับกีฬามาฝาก พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Good Morning Thai Fight Sport ทุกวันอังคาร 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ